ใครจะมีคำถามอะไรถามได้สบายสบายผมตอบได้ยินดีตอบให้หมดชี้แจงให้หมดไม่มีปัญหาโดยที่ไม่กักอะไรทั้งนั้น คือที่ผมอธิบายนะ ว่าน้องโมเนี่ย ไอเรื่องที่โมมีนาเนี่ยผมจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะไอเรื่องที่โมมีนาให้สัมภาษณ์วันนี้นะ ว่า บาดแผล หรือ รูปศพแตงโมอะไรแบบนี้ หนูขอให้ทุกคนนะคะอย่าเปิดเลยค่ะพี่เราอยากจะแบบสวยๆค่ะเรารู้ค่ะ แต่ที่เขาเปิดตัว เป็นรูปภาพ วาดเสมอกับเป็นรูปการ์ตูนไอโมมีนาที่เขาเปิดนะคะเขาอยากจะเอาไปให้ประชาชนอีกหลายล้านคนที่ไม่เคยดูให้เขาดูเพราะ3 ปีที่มาผ่านมาเนี่ย เขา แค่จินตนาการเอาว่าโมแตงโมเนี่ยโดนอะไรบ้างโดนแบบไหนบ้างเขาก็เลยเปิดในรายการให้คนเขาดู ว่าน้องโมโดนนี่โดนนู่นมีแผลตรงขามีแผลก้างปลาหรือมีแผลตรงนี้ แต่แผลตรงเนี้ยผมจินตนาการเอาเองว่าน่าจะเป็นขวดไวน์ที่ทำทารุณใส่อย่างเนี้ยยัดเข้าไปอย่างเนี้ยแล้วก็ลากออกมาแล้วก็มันมีอันนั้นออกมานี่ผมไม่รู้แต่ผมคิดเอาเอง เขาก็อยากจะให้ทุกคนรับรู้ไอ้ฮา จะไปช่วย DSI ไม่ได้มันก็หุบปากไปสิครับ โมมีนา อย่าไปทำให้ประชาชนต้องแบบสับสน อย่าใช้วิธีการเป็นดาราและพูดจาแบบนี้แล้วตอแหลให้ต่อหน้ากล้องเนี่ยลองให้ต่อหน้ากล้องเนี่ยอย่าใช้วิธีการแบบนี้ อย่านะอย่าใช้วิธีการแบบนี้ อย่าแสดงนะอันนี้เป็นชีวิตจริงไม่ใช่ละครนะครับโมมีนา จำไว้นะ อ่ะสุดท้ายทุกคนนะที่ไม่ได้ฟังไอ้วันอยู่บำรุงนะไอ้วันอยู่บำรุงเนี่ยที่ตอแหลเกี่ยวกับผมไว้ในไลฟ์ผมอธิบายแล้วผมชี้แจงแล้วว่าไม่ใช่เป็นความจริงทั้งนั้นไม่มีหลักฐานเอาไอ้หน้าม้าเด็กข้างไข่มานั่งไลฟ์พูดเนี่ยผมมาอธิบายให้แล้วแต่ไอ้วันอยู่บำรุง ผมไม่โอเคกับมันมึงด่ากูมึงด่ามาเลยมึงอยากจะสร้างความเท็จเกี่ยวกับกูและเอาหน้าม้ามาพูดเนี่ยมึงพูดเลยแต่อย่าใช้คำว่ามึงไม่เชื่อ มึงคิดว่าเป็นอุบัติเหตุแต่มึงใช้ปากพูดว่ารักแตงโมเหมือนน้องสาว แตงโมทักมาหาเพราะขอความช่วยเหลือไม่ใช่ แชทที่มึงลงหน้าเป๊กเนี่ยเป็นภาพสีเขียวเนี่ยตัวมึงที่ส่งแชทไปหาเขาสีขาวที่เขาทักหามึง แล้ว กูงงมากนะกูงงมากนะแตงโมมีเพื่อนตั้งหลายคน ทำไมไอ้โรคจิตคนเนี้ยต้องเรียกที่ต้องส่งภาพนี้ ไปหา วันอยู่บำรุงเป็นใครก่อน แฟนก็ไม่ใช่เพื่อนสนิทก็ไม่ใช่ ไอ้โรคจิตรู้ได้ไงว่า วันอยู่บำรุงอ่ะเป็นพี่ชายแตงโมหรือว่าเป็นคนสนิทกับแตงโม แค่นี้ ก็คิดได้แล้วว่ามึงอ่ะเป็นคนที่ปลอมตัวเป็นโรคจิตคนนี้หรือมึงเป็นคนที่จ้างคนคนหนึ่งให้ไปทักหาแตงโมในลักษณะแบบนี้ แล้วมึงเป็นคนที่ทักไปหาเขาก่อนและบอกเขาก่อนว่ามีโรคจิตส่งภาพแบบนี้มาหาพี่เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลยน้องโม แล้วให้น้องโมต้องติดต่อกลับหามึง ลักษณะนะผมเปิดคลิปให้ฟังทุกคนนะ เอาคลิปนี้ก่อน เอาคลิปวันอยู่บำรุงก่อน ผมเปิดให้ฟังนะ ผมจะไม่เปิดให้ทั้งหมดนะที่มันท้ากูให้เปิดมึงบ้าเปล่า ใครจะเปิดภาพส่วนตัวอะไรต่างๆนานามึงบ้าเปล่า ไอ้โรคจิต ไอ้บ้ากาม ไอ้18มงกุฎ ไม่มีใครเปิดหรอก เอาวันนี้เก็บอันนี้ก่อน ผมจะเปิดให้เดี๋ยวผมปิด ผมจะเปิดให้นะ
แตงโม ตอนนี้พี่หนุ่มสะดวกคุยแล้วหนูสะดวกคุยไหมครับ โม มีคนบ้ามันเข้ามากวนส้นตีนพี่ มันมากล่าวหาว่าน้องพี่ยิงตำรวจตายอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็แฟนคลับพี่ก็เข้าไปเถียงกับมันแล้วอยู่ๆมันก็ส่งข้อความแบบนี้มาในเฟซบุ๊กพี่เต็มไปหมดเลยอะ พี่ก็เป็นห่วงหนูเลยส่งให้หนูดูเดี๋ยวยังมีอีกเยอะเลย มันเป็นใครก็มันบ้า
จบไปนี่ก่อน ส่งมาให้พี่ ไอ้โรคจิตคนนี้ทำไมต้องส่งไปหามัน ทำไมไม่ส่งไปหาเพื่อนแตงโมทำไมไม่ส่งไปหาแฟนแตงโมทำไมไม่ส่งไปหาคนที่ใกล้ชิดกับแตงโมแล้วสามารถจะชี้แจงให้แตงโมรับรู้ว่าโรคจิตคนนี้กำลังจะขู่อยู่ทำไมเรียกที่ต้องส่งไปหามึง เพราะว่ามึงเป็นคนโรคจิตคนนั้นแหละไอ้โรคจิต เพราะมึงเป็นคนที่ปลอมตัวเข้าไปไง ถูกไหมทุกคน โอ้ยไม่เอาไม่ใช้คำว่าชาติหมาไม่เอา มันไม่น่ารัก แต่ว่าโรคจิตดีกว่า
พูดเพราะหน่อย
ไม่เอาไม่ใช้คำว่าโรคจิตไม่เอาไอ้ไม่ใช้คำว่าชาติหมานะไม่เอาครับไม่เอา เอาแค่แบบโรคจิตพอ คือมันเป็นคนที่ทักไปหาส่งรูปภาพแตงโมไปหาแตงโมแล้วขู่ให้มาหา นี่แหละเรื่องนั้นเกิดขึ้นจากนั้นแต่มันแสดงตัวแบบนี้แล้วบอกว่ารักแตงโมรักแตงโมแต่ ไลฟ์สดบอกว่า ไม่เชื่อเป็นฆาตกรรมเชื่อว่าเป็นอุบัติเหตุ ไอ้ไลฟ์สดนั่งไลฟ์ TikTok เนี่ย PK เนี่ยขอตังอยู่เนี่ยเหมือนคุณขอทางอะ นั่ง PK ไลฟ์สดขอตังเนี่ยเหมือนคุณขอทางเนี่ย รับเงินจากไอ้5คนบนเรือเท่าไหร่มาเนี่ยหรือว่าคนที่เป็น อยู่เบื้องหลังไอ้พวกเนี้ยรับเงินมาเท่าไหร่เนี่ย กูอยากรู้จริงๆ ใครก็ได้ถามไอ้วันอยู่บำรุงแทนผมด้วยนะ ว่าไปรับเงินมาเท่าไหร่ ขอน้ำเปล่าหน่อยเนาะ ถามหน่อยนะอ๋อ หมอเอาอันนี้มาให้ด้วยของอาจารย์ปานเทพแต่ผมไม่รู้กินยังไงอันนี้คืออะไรอ่ะ
ยาลม
อ๋อ แต่ว่าพอหมอเนี่ยน่ารักมากนะ ผมขอยาดมอันนี้จากไทยหมอก็เอามาฝากให้เยอะมาก เยอะมากหมอก็เอาทุเรียนมาให้ด้วยกินหมดแล้ว หมอก็เอาอันนี้มาด้วย นางงามคอลลาเจน หมอก็เอามาเยอะมาก แต่ สิ่งนี้มีทุกอย่างมีรูปมี CCTV มีหมดผมไล่ไปดูเจ็ตสกี4 ลำ 3 ลำเข้ามา เดี๋ยววันหน้านะวันหน้านะผมจะเปิดในจอใหญ่ในทีวีใหญ่ให้ทุกคน ผมจะเปิดให้ในจอใหญ่ในทีวีใหญ่ให้ทุกคนรับรู้ เอาเป็นเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีหนึ่งว่าผมจะไลฟ์เมื่อไหร่ที่ผมมีวันหยุดและมีเวลาว่างยาวๆหน่อย และเวลาที่ทุกคนสามารถจะ เข้ามาดูได้ทีเดียว เดี๋ยวผมจะเปิด CCTV ให้แล้วให้เราสังเกตพร้อมๆกันไปดีกว่า มันจะมี CCTV มีเจ็ตสกีสีลำเข้ามา อันนั้นอะเห็นในภาพจอใหญ่เนี่ยมันจะเห็นชัดเลย มันจะเห็นชัดเลย แล้ว อีกลำหนึ่งก็นำหน้าเรือแตงโมไป มันก็เป็นอย่างเนี้ย แล้วหลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย ไอ้พวกเนี้ยยังคิดว่าไม่ใช่เป็นฆาตกรรมอีกเหรอเนี่ย ฮะ งงมากไอ้พวกเนี้ยยังคิดว่าไม่ใช่ฆาตกรรมอีกเหรอเนี่ย อ่ะใครมีคำถามอะไรถามก่อนครับมีคำถามอะไรไหมใครมีคำถามอะไรครับ
มีหนึ่งคำถาม
ว่า ว่า ไว้รำคาญในพวกก่อกล้อง
อยากรู้ว่าคนที่แจ้งทางแอปเปิลเรื่องขอรับมรดก iCloud แตงโมคือใคร เช็คได้ไหม
อ๋อ คนที่ขอรับมรดกจาก Apple ของแตงโม รู้เรียบร้อยแล้วครับ รู้เรียบร้อยครับผม แต่ว่ามัน ทาง ผู้ใหญ่ก็คือผู้ใหญ่ของผมก็สำหรับพี่สนธิอาจารย์ปานเทพหรือว่าพี่หมอหรือว่าพี่อัจฉริยะ เดี๋ยวเขาจัดการเองผมไม่สามารถจะเปิดชื่อเขาให้ได้แต่ว่ารับรู้เรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีกคำถามอะไรอีกไหม ใครมีคำถามอะไรถามมาได้เลยหมดเลย ยินดีตอบให้ครับ มีอะไรไหม วันอยู่บำรุงเข้ามาเหรอไม่เป็นไรให้มันกลับไปดูใน YouTube ก็ได้ขี้เกียจพูด เกลียดคนที่ ช่วยอะไรไม่ได้แต่ออกมาบอกว่าเป็นอุบัติเหตุไม่เชื่อเป็นฆาตกรรมเรื่องของมึงสิ มึงจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงอ่ะไอ้โรคจิต เอ๊นิ้วกลางนี่มันเป็นยังไงนะนิ้วกลางเป็นยังไงทุกคน อีโมจินิ้วกลางมีด้วยเหรอนิ้วกลางมีอีโมจิด้วยเหรอ มีคนถามเรื่องพี่หนุ่มกรรชัย ถามว่าพี่หนุ่มกรรชัยคือ อาจจะถามว่าทำไมพี่หนุ่มกรรชัยไม่ออกมาพูดแต่ว่าส่วนตัวผมมองว่า เป็นความคิดส่วนตัวของพี่หนุ่มแต่ถ้า ถามผมนะทำไมเขาไม่พูดเรื่องคดีแตงโมเลย หนึ่ง พี่หนุ่มอาจจะไม่กล้าที่จะเอาทนายตัวเองมานั่งในรายการตัวเองแล้วโดนด่า นะหนึ่ง อันที่สองทนายตุ๋ยก็เป็นทนายพี่หนุ่มกรรชัยเป็นทนายส่วนตัว อันที่สาม ผมว่าทนายตุ๋ยเนี่ย มันไม่สามารถจะไปทนายให้การรายการอีกหลายรายการอ่ะโดยที่ไม่มีคนที่อยู่เบื้องหลังแนะนำทนายตุ๋ยให้เป็นทนายให้กับรายการนี้รายการนู่นนะก็อาจจะเป็นฝีมือพี่หนุ่ม แต่ว่าพี่หนุ่มอาจจะ แบบ อาจจะอัดอั้นในการที่จะเอาทนายตัวเองมานั่งในรายการแล้วให้ ทนายตัวเองต้องโดนด่า เขาเรียกที่จะไม่เล่นดีกว่า แล้วอะไรที่แบบไม่ให้แกเล่นเลยเนี่ย แต่สิ่งที่แกบอกว่าแกเป็นพยานอยู่เนี่ย มันก็ไม่ใช่เพราะว่าหมอพันทิพย์ แล้วก็อาจารย์ต้งเขาก็เป็นพยานแต่เขาไม่ได้เป็นพยานในเหมือนพี่หนุ่มนะเขาไม่ได้เป็นพยานในพนักงานสอบสวนนะเขาไม่ได้เป็นพยานที่โรงพักนะเขาเป็นพยานในชั้นศาลเลยนะแต่เขายังออกมาวิเคราะห์ออกมาพูดได้แบบทุกอย่างแต่พี่หนุ่มแค่เป็นพยานบอกเล่าเป็นพยานบอกเล่า ในชั้นพนักงานสอบสวน ไม่ใช่เป็นชั้นอัยการหรือไม่ใช่เป็นชั้นศาลนะ อันนี้ผมไม่รู้ทำไมถึงเหตุผลอะไรที่เขาไม่กล้าออกมาพูดแต่อยู่ที่พี่หน่วงจะเล่นหรือไม่เล่นก็แล้วแต่เขาแต่เมื่อ3 ปีที่แล้วสิ่งที่พี่หนุ่มเนี่ย ทำกับผมไว้ผมก็เคยพูดในรายการไทยรัฐไปแล้วว่าทำไม่ถูกต้อง ทำไม่ถูกต้องลูกผู้ชายเขาไม่ทำกัน ลูกผู้ชายเขาไม่เล่นเกมสกปรกแบบนี้กัน สกปรกหมายความว่าเอาเพจ ที่กะโหลกกะลาเนี่ยเพจเสียสไลอะไรอะไรนั่นน่ะ ให้เข้ามาพูดถึงเรื่องผมอ่ะ เป็นข้อมูลที่ไม่ใช่เป็นข้อมูลจริง และแต่งเรื่องขึ้นมา แล้วไอ้ทฤษฎีเนี่ยไว้ใจบังแจ็คได้ไหมเชื่อใจบังแจ็คได้ไหมบังอุปโลกอันเนี้ยมาจากรายการพี่หนุ่มนั่นแหละ เพราะเอาไอ้เพจนี่เพจโน่นเอาหลักฐานเท็จเอานี่เอานู่นมาพูดโดยที่ไม่มีหลักฐานชัดเจนที่ชี้แจงได้หรือว่าที่ชี้ได้เลยว่าตัวผมทำจริง อย่างเช่นผมเคยอยู่สุราษฎร์ธานีแล้วผมเป็นคุณครูผมสอนภาษาอังกฤษให้กับ ตำรวจ แล้วผมสอนภาษาอังกฤษให้กับผู้กำกับสุราษฎร์ธานีผมสอนภาษาอังกฤษให้กับพวกพี่ๆตำรวจที่สุราษฎร์ธานี แล้วมันมีวันหนึ่งอ่ะเขาถ่ายรูปกันผมก็เลยเข้าไปถ่ายรูปผมแต่เอาตีความว่าผมแบบ โอ้โห FB อะไรต่างๆนานาผมก็แบบขำหาว่าผมไปข่มขืนเด็กนักเรียนตัวเองโอ้โหโมโหหนักเลยทีนี้โมโหหนักเลย ไม่มีแบบ ข้อเท็จจริงอ่ะแล้วออกมาพูดแบบนี้มันทุเรศมันน่าเกลียด อย่าไปพูดแบบนี้อย่าไปพูดคำว่า อย่าไปใช้คำแบบนี้ ในเมื่อเรามีลูกสาวเนี่ย เราอย่าใช้ความเท็จพูดเกี่ยวกับลูกสาวคนอื่นเพศแม่คนอื่นผมแบบพูดแบบนี้ง่ายกว่า อย่าไปพูดเลยมันไม่ดี แต่ถ้าจะมีหลักฐานเนี่ยมีผู้เสียหายจริงๆเนี่ยให้เขามาออกรายการในวันนั้นให้นั่งกลางรายการเลยแล้วโฟนอินผมเข้ามาแล้วจะได้ผมชี้แจงแต่ทุกวันนี้ผมขอพี่หนุ่มว่าพี่หนุ่มอัดรายการเลยแล้วโฟนอินผมเข้ามาเลยแล้วในวันนั้น เมื่อ3 ปีที่แล้วนะ ที่พี่หนุ่มเอาแต่ละคนออกมาพูดเกี่ยวกับผมเนี่ยเอาออกเลย แล้วใครชี้แจงไม่ได้เขาเอาหลักฐานยืนยันไม่ได้เป็นหมาก็แล้วกัน แค่นั้นลูกผู้ชายเขาไม่ทำแบบนี้กันหรอกลูกผู้ชายเขาคุยกันอย่างนี้ คุยกันอย่างนี้ ลูกผู้ชายเขาไม่ไป หนีไปแจ้งความเท็จกันหรอก ทั้งที่จับมือกันเข้าใจกันแล้วส่ง ไม่อยากจะโปรโมทแต่ส่งหมวกโหนกระแสแล้วก็แชมพูของตัวเองมาให้ ผ่านไป 4-5 เดือนคดีแตงโมเกิดขึ้น ทนายตั้มพาพี่หนุ่มไปแจ้งความแล้วอ้างว่าผมขู่ฆ่าพี่หนุ่มกรรชัยเพราะแกมาทำคดีแตงโม แต่ตอนนี้ ผมไม่เคยขู่ฆ่าเรื่องนี้เลยอันนี้เป็นแจ้งความเท็จนะแต่ตอนนี้ สมมตินะอันนี้เป็นเรื่องสมมตินะสมมติตอนนั้นนะผมขู่ฆ่าแต่ตอนนี้ผมไม่ได้ขู่ฆ่าพี่หนุ่มแล้วนะผมขอให้พี่หนุ่มทำ แต่แกไม่ทำ เห็นไหมกลับกันไหม ง่ายๆเบสิกมาก ถามว่า FC หนกระแสหายไปเยอะไหม ไม่เกี่ยวกับผมนะไม่เกี่ยวกับใครนะ FC หนกระแสหายไปเยอะมาก หายไปเยอะมากเยอะไปพอสมควร มีคนน้อยใจไหมน้อยใจพอสมควรไอ้ไทยรัฐเนี่ย เชื่อใจไม่ได้ไอ้ไทยรัฐเนี่ยเชื่อใจไม่ได้ ไอ้ไทยรัฐอะเชื่อใจไม่ได้ no ภาคภูมิอะ แน่จริงอะในวันนั้น ลบรายการทิ้งทำไมล่ะครับเก็บไว้สิ เพราะเรื่องจริงอะรับไม่ได้ไงก็เลยลบทิ้ง แต่มีคนอื่นเขาดูดไว้ ปิดปากกับภาคภูมิ <laughs> วันไหนที่เขาเปิดรายการเนี่ยเปิดปากกับภาคภูมิเนี่ย ช่วยไปเม้นหน่อย ปิดปากกับภาคภูมิโอ้ ใส่ใจจริง ปิดปากกับภาคภูมิมาจริงๆ แบบ ผมพูดอยู่อ่ะผมคือจำได้ไหม พูดในรายการอยู่อ่ะตอนโฟนอินเข้าแล้วพูดอยู่ว่าไทยรัฐชอบตัดต่อไทยรัฐชอบแบบลบรายการทิ้งมันโหนกระแสเนี่ยอัดรายการเกี่ยวกับแจ็ค4 ครั้ง ลบทิ้งเลย เขาบอกว่าไทยรัฐไม่เคยตัดต่อไทยรัฐไม่เคยลบทิ้งไม่เกิน10 นาทีลงจากรายการปุ๊บลบเลยจ้าเอา เฮ้ยกลับมาก่อนไหนบอกว่าไม่เคยลบทิ้งแต่รอบนี้ลบทิ้งไปเลยโอ้ตายละ โหนกระแส อีกรายการหนึ่ง อัดรายการเกี่ยวกับ อ๋อ ไม่เอาครับ หนุ่มกรรชัยส่งอะไรมาให้เหรอไม่เอาอ่ะเขาไปดูในรายการเขาตั้งอยู่หน้าโต๊ะเขาอยู่ คือ พี่หนุ่มเนี่ย ยอมขึ้นศาลลงศาลยอมโดนคดียอมให้ไอ้ทนายธรรมราชเนี่ยไปค่อยบ้าจี้พี่หนุ่มตลอดเวลาพี่หนุ่มยอมทุกอย่างยอมเดินทางไปสุราษฎร์ธานีขึ้นศาลลงศาลอะไรต่างๆนานาเนี่ย พี่หนุ่มยอมนะ แต่ไม่ยอมลบรายการ รังแกไอเด็กเชื่อมจิตแต่ แจ็คไม่แค่โขนะ พี่หนุ่มอาจ4 ครั้งลบเลยไม่เก็บไว้ แปลกไหมอ่ะ คุณจริงเขาเก็บความจริงไว้เขาไม่ลบกัน แล้วคนจริงเขาคุยกันแบบ มึงโฟนินเข้ามาอะไรคุยอย่างเนี้ยผมอะพร้อมใครอยากจะไปเชิญหน้าเนี่ยผมมาพร้อมเข้ามาเลย ผมไม่สนว่ามันเป็นใครอ่ะขึ้นมาคุยเลย ผมคุยได้หมด คนจริงเขาคุยกัน เขาไม่ได้แบบ อัดรายการแล้วเอาแบบพวกที่เป็นความเท็จเนี่ย พยานที่สร้างขึ้นมาพูดเนี่ยแล้วลบทิ้งไม่ได้ครับ มีอะไรอีกไหมมีคำถามอะไรอีกไหมว่า
แปลกมาก เหมือนจะมีข่าวนี้เกิดขึ้น
Ka wa tangmo yong mi toy yong mi kai we tex u kring rux pella.
อะไรเอาโชว์หน่อย
ลืมเปลี่ยนภาษา
ข่าวว่าแตงโมยังไม่ตุยยังมีชีวิตอายุจริงอีกด้วย
จริง ชาวเน็ตมันเป็น
อะไรวะ
เอาอ่านให้ฟังเขาบอกว่าข่าวว่าแตงโมยังไม่ตายมีชีวิต ยังมีชีวิตอยู่จริงไหม
แตงโมยังไม่ตาย
ยังมีชีวิตอยู่จริงไหม
ยังไงก็เสียงเข้ามาอยู่ดี แตงโมยังไม่ตายครับแตงโมยังอยู่ในใจ FC ของแตงโมคนที่รักแตงโมเสมอครับแต่ร่างแตงโม ไปแล้ว นะครับ อย่าไปจินตนาการอะไรแบบนั้นร่างแตงโมเนี่ยไปแล้ว แต่ตัวแตงโมชื่อแตงโมหรือความรักของแตงโมหรือความทรงจำดีๆของแตงโมเนี่ยยังอยู่ในใจยังคูอยู่ในใจคนที่รักแตงโมและคนที่เป็น FC แตงโมพันธุ์แท้นะไม่ใช่เพื่อน ไอ้เพื่อนปลอมๆนะ ไม่ใช่เพื่อนปลอมๆนะเป็นคนที่เป็น FC พันธุ์แท้ของแตงโมเนี่ยแตงโมยังอยู่ในใจเขาเสมอครับ ความหมายแบบนี้มันจะง่ายกว่าอย่าไปจินตนาการอะไรแบบนั้นนะ เออแตงโมเคยซื้อหวยไว้ก่อนที่ไปเนี่ยเดี๋ยวให้หวยดีกว่า
เขาบอกว่าเดี๋ยว TikTok แบน
เอาเหรอ เอาเหรอ
ต้องถามชาวเน็ตนะ
ไอ้ให้หวย TikTok จะแบนไหม แต่ถ้าพูดได้ไหม พูดเลขได้ไหมทำไม TikTok มีกฎเยอะจังวะ คืออยากจะให้คุณเข้ามาดูเยอะๆต้องกดหัวใจไปเรื่อยๆ
เออช่างเหอะเดี๋ยวเราก็ไปละ จะไปนอนแล้วไม่ไหวแล้ว
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะก่อนที่ไปนอนเนี่ยให้หวยเขาก่อน
ชาวเน็ตบอกให้ทำมือได้ค่ะ
เอาทำมือได้ แต่โชว์ได้ไหมโชว์รูปได้ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พิมพ์ ชาวเน็ตว่าไงนะคะ เขาไม่ให้พูดตัวเลขค่ะ
โอ้ อะไรขนาดนั้นน่ะ
บอกว่าโชว์ได้แต่ห้ามพูด
โชว์ได้แต่ห้ามพูดอะไรขนาดนั้นนะ TikTok นี้ ทำไม TikTok แบบเนี้ย ทุกคน
ไม่เป็นไรปิวก็ปิวเดี๋ยวก็ไปละ
ทุกคน กดหัวใจเลย วันนี้ เราเป็นใจดีกดหัวใจให้รัวๆเลยวันนี้ ใครกดหัวใจเยอะที่สุด น่าจะเป็นคนผู้ชนะ รับ ไปซื้อตามนั้นเลยนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าหาง่ายหรือเปล่าเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย คือแตงโมซื้อก่อนน่าจะ6-7 วันก่อนที่แตงโมไปขึ้นเรือลำเฮียลำนี้นะ แตงโมซื้อไม่กี่วันก่อนที่ไปขึ้นเรือนะ กดหัวใจแบบตรงเนี้ยไม่ใช่หัวใจในเม้นหัวใจตรงหน้าจอไอ้ tap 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 นั้นล่ะ tap tap มาเลยครับ tap tap มาเลยเดี๋ยว
มันบอกว่าแปะซ้ายอยากขึ้นจอด้วย
แปะซ้ายอยากขึ้นจอด้วยแปะซ้ายอยู่ไหน แต่แปะซ้ายอย่าเพิ่งขึ้นจอในไลฟ์นี้เลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวโดนไปด้วยนะ แปะซ้ายกูพูดไปเยอะนะมึง
เดี๋ยวปลิวก่อนคนแรก
แปะซ้าย เดี๋ยวกูปิดไลฟ์นี้เดี๋ยวกูไลฟ์ใหม่มึงก็ค่อยขึ้นไลฟ์นั้นเดี๋ยวไลฟ์นี้เดี๋ยวมึงโดนกับกูไปด้วย
ชาวเน็ตรอรอรออยู่เนี่ยหาเจอยัง
กำลังจะหาอยู่เนี่ยแป๊บนึง รูปของแตงโมตั้งเป็นพันรูปเนี่ย
อ๋อเขาบอกว่าเซิร์ฟอเมริกาไม่แบนเป็นเรื่องจริงไหม เราอยู่คนละเซิร์ฟเหรอ
ใช่เราอยู่อเมริกา
อ่า
เอาอเมริกาไม่แบน ไม่ FC แตงโมอาจจะเป็น
เขารอกันอยู่ก็หาไม่เจอสักที
เดี๋ยวแป๊บนึงสิรูปเยอะจังอ่ะดูดิดูรูปเยอะขนาดเนี้ยหาอยู่แป๊บนึง ก่อนที่ไปหาอยู่แป๊บนึงอยากจะให้หวยไง
อ๋อโอเค ไม่โดนแบนแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นเซิร์ฟนอกเขาบอก
อ๋อที่ไทยก็โดน
อือหือ
อ๋อเดี๋ยวเจอละ เขียนเลยนะ เขียนเลยนะทุกคนใครโชคดีก็รับไปนะ ใครโชคดีก็รับไปนะ ทุกคนพร้อมยัง กดหัวใจให้ถึง2 ล้านเลย
ลีลาเยอะเกิน
ไม่ได้ลีลาเยอะเกิน กดหัวใจให้ทุกคนโอเค พร้อมนะ ไม่ได้พูดเลขมั่วนะพูดจากนี้แหละจากที่แตงโมเคยซื้อไว้นะ ไม่เชื่อก็ดูรอยสักก่อน ดูรอยสักก่อนเดี๋ยวพูดจากตรงนี้โชว์อย่างนี้แคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอโอเค ใครแคปทันไหม
สรุปที่มานี่มาลองหวยกันเหรอ
เอา แคปหน้าจออีก ใครแคปทัน
ใครไม่ถูกก็ตัวใครตัวมันนะ
ใครไม่ถูกก็อย่ามาว่าเรานะ ไม่เอานะ เธอแคปหน้าจอหน่อยอยู่แคปหน้าจอเป็นปะ ลองแคปหน้าจอสิ
แคปได้ทำไม
แคปหน้าจอโชว์ให้หน่อยมันเป็นยังไง
เนี่ย
ชัดใช่ไหม
อืมครับ
ตอนนี้ 1 2 3 4 5ได้นะ ใครแคปทันขอกด1หน่อยอะไรอีก
ได้แล้วเหลือแค่แคปก็ทันแล้วเหลือแค่ซื้อแล้วจะถูกไหมแค่นี้
เอาได้แล้วใช่ไหมทุกคน
อ๋อ
ทุกคนได้แล้วเนาะ เอ้หวยไทยกี่เลขวะ1 2 3 4 5 6ใช่ไหม
อืม ไม่รู้ว่าไม่เคยเล่นหวย
7 8 6ไม่รู้อ่ะกูเชื่อแบบนี้ กูเชื่อแบบเนี้ย786มากกว่า อะไรอ่ะมีคำถามอะไรหรือเปล่าทุกคน มีคำถามอะไรไหมขออ่านหน่อย
มีคำถามอะไรไหม
ไม่ได้ล็อกร้านใช่ไหมไม่ได้ล็อกประตูนั้นใช่ไหมจะได้เขามาเปิดร้านได้พรุ่งนี้ มีคำถามอะไรไหม
ถ้าไม่ถูกไปเก็บเงินที่บ้านนะ
ไม่ถูกก็มาเก็บเงินที่ผมได้เลยครับกี่บาท
ไม่รู้ว่าเขาซื้อเท่าไหร่
กี่บาทอ้าวกี่บาทอ่ะ กี่บาท เอาผมให้เลยไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
80เหรอ
มีคนถามว่าจะไปยังหรือว่าจะตอบอีก
ตอบเลยตอบ
มีคนถามเรื่อง ไอเสียที่เจอศพคนแรก
โอ้ยไอเสียหน้าอุบาทนั่นเหรอ
ที่
ไอเสียอะไรนะเสียชื่ออะไรนะเสียสมพงษ์เหรอ พิรุธสุดๆพิรุธสุดๆคือ ไอเสียสมพงษ์เนี่ยเหมือนแบบ ตัวผมนะ คือ เหมือนแบบ โจรเนี่ยขโมยอ่ะโจรขโมยเอาไม่เอาโจรไอ้โจรที่แบบมือใหม่อ่ะโจรมือใหม่นะขโมยของปุ๊บ แต่พอจับได้ โยนไปแล้วก็ชี้ให้ตำรวจอ๋ออยู่ตรงนู้นเจอแล้วเจอแล้วเหมือนเด็กๆอ่ะเข้าใจปะ โยนอย่าแบบเด็กขโมย10 บาท พอแม่จับได้โยนไปฝั่งนู้นอ๋อหนูเจอแล้วค่ะหนูเจอแล้วอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือประมาณนั้นแหละทุกคนเข้าใจความหมายนะ ภาษาไทยผมก็แบบนี้แหละ